สวัสดีค่ะ ชื่อณัชชาจันตระกูล หรือว่าชื่อเล่นชื่อจ๊ะเอ๋ค่ะ จบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอกภาษาศาสตร์ โทภาษาอังกฤษค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Career Coaching และ Branding Expert ให้กับบริษัท LifeSmart ในเครือ Randstad Group ค่ะ หลังจากเรียนจบมานะคะ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่บริษัทปตทสผในแผนกทรัพยากรบุคคลค่ะ หลังจากนั้นน่ะเอกก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะกับพี่สาว คือพี่สาวอ่ะก็ทำเป็น recruiter อยู่ในเครือบริษัท เอส ซี จี เหมือนกันค่ะ พอเราออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ตอนนั้นน่ะเราก็เลยเริ่มมองเห็นโอกาสว่า เราเจอปัญหาว่า คนมาสมัครงานนะคะ candidate ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเราอ่านเรซูเม่เขาไม่รู้เรื่อง มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เอ๋เนี่ยเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจในเรื่องของการรับเขียนเรซูเม่แล้วก็ให้คำปรึกษาด้านการสมัครงานค่ะ หลังจากนั้นเอกก็ได้มีโอกาสเปิดช่อง YouTube ค่ะ ชื่อช่องว่าพี่จะเอก Career Coaching ให้คำปรึกษาด้านการสมัครงานนะคะ แล้วก็ให้เทคนิคด้านการเขียนเรซูเม่ หลังจากที่เอกแบบสะสมประสบการณ์ด้านการทำงานด้าน เอช อาร์ มาระยะหนึ่งอะค่ะ ก็บริษัท LifeSmart นะคะเขาก็ได้ทาบทามนะคะ ให้เอกมาเป็น Career Coaching แล้วก็เป็น Branding Expert ให้กับในเครือ Randstad นะคะ ซึ่ง บริษัท Randstad LifeSmart เนี่ยเป็นบริษัท global อันดับสองของโลกค่ะ แรงบันดาลใจที่อยากจะมาร่วมงานตรงนี้ เพราะว่าจากการที่เอสั่งสมประสบการณ์ด้าน เอช อาร์ มาค่ะ เออยากที่จะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ตรงนี้ให้กับน้องๆรุ่นใหม่อะค่ะ เพราะเอคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลย ความรู้ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเป็นทางลัดให้กับน้องๆเนี่ยไปคว้างานได้งานที่ตัวเองใฝ่ฝันเอาไว้ค่ะ เอเชื่อว่าประสบการณ์ที่เอมีพร้อมกับประสบการณ์ของ butler ในทีมทุกคนนะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่จะมาซ้อมสัมภาษณ์งานกับ WorkButler อย่างแน่นอนค่ะ แล้วมาเจอเอได้ในการซ้อมสัมภาษณ์งานกับ WorkButler ค่ะ